มากาโร่จู่โจมต้องอย่างนี้ดิ ตายซะปู่แฟง โอเคฮะทุกคนคือวันนี้เนี่ยผมการนำกาโร่ SSR บัวเนี่ยไปท้าสู้คนที่มีปู่บอม UR นะคนซึ่งแน่ๆก็ต้องมีการท้าสู้อดีหลักผมไม่แหละนะแต่ว่าเราทำการมาไล่ดูลูกกิวก่อนไงว่าใครมีปู่บอมบ้างนะถึงแม้ว่ามันจะน้อยเนี่ยแต่100%แน่นอนฮะทุกคนดู100%แน่นอนนะมาส่วนการ์ดไม่ต้องมาดูหรอกมั้งไอดีรองไม่ได้ปั้นเยอะฮะทุกคนผมแทบไม่มีเวลามาเล่นไอดีรองเลยไงเล่นแต่ไอดีหลักมาคนที่มีปู่บอมเนี่ยมีใครบ้างนะคนที่มีปู่บอมเนี่ยชื่อว่า
Okay.
FKKCH ฮะทุกคนมาทำการท้าสู้เลยกันนะรอคิงนี่ไงโปรไฟล์คิงเหมือนกันผมก็รอเหมือนกันแหละนะมาทุกคนขอเปิดก่อนตามคาดนะว่าเราไม่มีโซนิกนะทุกคนมาเขาหาโฟสังหารมาทุกคน17ล้าน damage นะโคตรแรงฮะทุกคนแล้วก็ฝึกกบตาหนึ่งตัวก็ฟินิกซ์มันโดนต่อยไปแล้วก็ล่วงนะแล้วก็หาโฟสังหารมาอีกทีนึงแต่ลูกไฟ แต่ดูท่าแต่ได้แค่รอบเดียวนะว่าเราไม่มีลูกไฟใช้แล้วแล้วก็ขึ้นจีบขยี้แบบ ไม่ใช่ดิไออะไรนะไอเคลื่อนจิตลอยฟ้าเลยนะผมจำชื่อไม่ได้ละแล้วก็ชิบะมาเหมือนเดิมมาทุกคนโหกาโร่จะตายแล้วนั่นน่ะ กาโร่ยังไม่ทันได้ใช้เลยโอ้โหต่อยหนึ่งทีขอเพียงแค่กาโร่เรายื้อไว้ได้ก็พอละบีคูเลเวอร์มาโอเค1ล้าน damage ต่อยธรรมดาใส่โบล้อตายโอเคมาเรารู้ผลแล้วฮะทุกคนเราขอโจมตีใส่แล้วกัน จริงๆผมจะชนะก็ได้นะถ้าเกิดว่าผมจัดทีมแบบเอาโซนิกมาแต่ว่าผมอยากให้กาโร่เนี่ยตีใส่ปู่บอมไง เพราะว่าผมเล่นรอบเมื่อกี้แล้วคือกาโร่คือปู่บอมเขาตายก่อนอร่อยนะให้ปู่บอมเขาสวนมาแล้วทุกคนดูนะเขาสวนมาแล้ว งั้นเราก็ขอสวนคืนบ้างดิ นี่ไงเตะต่อยต่อย <laughs> แล้วเขาก็คงจะปิดฉากเร็วๆนี้ไงทุกคนแต่ลูกไฟละไม่มีลูกไฟแล้วนะเรียบร้อยคนลูกไฟเหลือศูนย์ไข่ต้มเลยไงผมจะหาไม่ที่หนึ่งไม่มีลูกไฟตัดแล้ว <laughs> ติดลบแล้วเนี่ย เรียบร้อยฮะกาโร่ลงไปนอนเรียบร้อยฮะแล้วก็ลงไปนอนต่อเรียบร้อยคนปิดเกมเรียบร้อยนะผมขอทำการไปหาก่อนแล้วกันนะทุกคนผมไม่รู้ว่าใครมีบ้างนะเขาอาจจะมีแหละแต่เขาอาจจะกักไว้ไงผมไม่แน่ใจเฮ้ย คนโทมูระโอเคคนนี้แหละมีกาโร่ด้วยนะโอเคและประเด็นคือเขา on พอดีด้วยไงเมื่อกี้ผมไปเปลี่ยนตัวพวกเขา on ปั๊บเลยเนี่ยเหมือนรู้ใจฮะทุกคนมา <laughs> โอเคทุกคนมาผมเปิดก่อนตามคาดนะมาขอตัดพลังงานหน่อยแล้วกันนะเพื่อนนายมี5พลังงานเลยเนี่ยมาเลยฮะแล้วก็หาผลสังหารขึ้นไปเลยนี่ไง25ล้าน damage เอ้า โอ้กำเอ้ยตายเฉยเลยโอ้ย เจอแล้วเวลาไม่ต้องโอ้ปูว่าเขาเปิดก่อนนะทุกคนเดี๋ยวว่าซอมบี้แมนเขาขึ้นมาเหมือนเดิม หรือเปล่าใช่เปล่า โอเคซอมบี้แมนขึ้นมาฮะทุกคนแล้วก็อะไรว่าจำชื่อไทม์ไหนละโอเคแล้วก็ขึ้นจิ๋วยี่มาอันนี้แหละของ3ล้าน damage ทุกคนแล้วก็มาต่อเลย ในคอบัวร้อนแล้วไง damage ที่เข้ามันก็เยอะเหมือนกันนะ แล้วประเด็นคือในทอมบัตเตอร์ขอปั่นมาฮะอันนี้แค่100องศานะถ้า1,000องศาก็ต้องทะลุ3ดาวก็ขึ้นจิ๋วยี่มาต่อฮะในคน3ล้าน damage และปู่บอมขอมาแล้วไงจะมีใส่กาโร่ หุยสุดยอดด้วยไอ้ยาช้าๆเขาเท่เลยพี่ 1,700,000 damage ทุกคนแล้วก็ปลุกแฟงซ้ำต่อนะพี่น้องคนนี้โหดเหลือเกินเดี๋ยวเราผมสวนบ้างนะแล้วก็เกริวผมก็มาไงทุกคนกระหน่ำไปเลยแล้วกันให้กาโร่ก่อนเดี๋ยวกาโร่ได้เฉยๆทุกคนกระหน่ำซ้ำต่อไปเรื่อยๆไงปวงอย่าตายนะ เอียซาก้าต่อใส่คอมบัตเตอร์นะทุกคนนี่ไง35 ล้าน damage ฮะตันหนึ่งตัวนะ แล้วก็มาเลย ฮะนายพลังขึ้นเต่ายังไม่แรงพอนะเพื่อนเอ้า โถ่เอ้ยอุตส่าห์ยื้อเกมมาโถ มากาโร่เมื่อกี้นายทำใครนะ โอเคฮะทำซากิตายเดี๋ยวนายตัวเดียวก็ตายเฉยโถเอ้ยแล้วก็ไม้คนสุดท้ายนะคนนั่นคือหัวกิวของเรานั่นเองฮะทุกคนไม่ใช่ใครหรอกก็ผมนี่แหละฮะมาฮะเกริวขอเปิดก่อนนะคนอุ้ยขอเปิดก่อน มาเขาก็กระหน่ำมาไงทุกคนแล้วก็เลลีมาเร็วละครั้งมาโอเคสวยแต่พังงานไปฮะแล้วก็ มาเร็วที่สโคมาแล้ว ป้าหนึ่งนี่ล้มกดเท่าไหร่ damage ขึ้นรัวๆเลยฮะ40 ล้าน damage นะคนแล้วก็ซ้ำต่อ มาสาน้ำมาหินไป นั่นแหละโอ้28 ล้าน damage นะ โอ้โห ตาม กาโร่นายอย่าตายนะเพื่อนไม่อย่าท้อก่อนเพราะว่าผมก็ถอดของให้ดีละเยอะอยู่นะ รูบิดมาฮะหมัดหนักชาลังโคมาเอาล่ะนะได้เวลาโชว์แล้วล่ะเพื่อนมากาโร่จู่โจม ตายซะปู่แฟง ปู่บอมดิไม่ใช่ปู่แฟง โถ่เอ้ยก็ไม่เข้าอยู่ดีอะฟินิแมนไปโชว์หน่อย หลังจากเป็นกระสอบทรายวนานของลูกไฟ ปิ้ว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 เผาไปกันหลาแสนที่มันหลา300,000 damage นะแล้วเขาก็คงปิดฉากในไม่ช้านะคนคือ super telekinetic มา หมัดรูละครั้งมาใส่กาโร่ปู่บอมมา คิดดีเหรอ <laughs> โอ้ยตายนะทุกคนไม่รอดนะโอเคทุกคนคำนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันนะทุกคนผมได้ทำการนำกาโร่เนี่ยไปท้าสู้กัน3คนนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคลิปมันก็10 นาทีแล้วไงมันก็เกินแล้วเนาะ โอเคฮะผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมครับผม